เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปรัญญิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย และประธานกรรมการอำนวยการ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารวชิราลงกรณ์ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย เขตปทุมวัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงประกอบเพลงบ้านเกิดเมืองนอนของเด็กกำพร้าที่อยู่ในความอุปการะของมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ซึ่งปัจจุบันมีเด็กอายุแรกเกิดถึง แปด ปีจำนวน สี่สิบเก้า คน มีเด็กที่อยู่ในความอุปการะของครอบครัวบุญธรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงปัจจุบันรวม หกร้อยสี่สิบสาม คน เป็นครอบครัวชาวต่างชาติ ห้าร้อยสามสิบสาม คน และครอบครัวชาวไทย หนึ่งร้อยสิบ คน จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายนพศักดิ์ ตรีพรชัยศักดิ์ กรรมการผู้จัดการห้างแว่นท็อปเจริญ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย นางสาวชมบุญนิยมานุสรณ์และครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยนายไพศิษฐ์แก่นจันทร์รองประธานกรรมการมูลนิธิแม็กแฮปปี้แฟมิลี่เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบโครงการหมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครปฐม ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของมูลนิธิ เช่นการดำเนินงานด้านการดูแลเด็กและสวัสดิภาพเด็ก ณ อาคารวชิราลงกรณ์ หมู่บ้านเด็กเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครปฐม รวมถึงการให้ความช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่ประสบภัยจากคลื่นสึนามิในภาคใต้ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยให้การสงเคราะห์เด็กและผู้เยาว์ที่ถูกทอดทิ้ง ครอบครัวเลี้ยงดูไม่ได้ ไร้ที่พึ่งจากผลกระทบของภัยพิบัติ เด็กไร้ที่พึ่งที่บิดามารดาเสียชีวิตด้วยโรคติดต่อร้ายแรง เพื่อช่วยเหลือให้มีชีวิตที่มั่นคงในกรณีที่ไม่สามารถสืบหาบิดามารดาหรือญาติได้ จะจัดหาครอบครัวบุญธรรมที่เหมาะสม ทั้งนี้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานพระราชทรัพย์ ซึ่งเป็นรายได้จากการฉายภาพยนตร์ส่วนพระองค์ เป็นทุนประเดิมการสร้างตึกวชิราลงกรณ์ เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของเด็กกำพร้าในความอุปการะของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จัดตั้งเป็นมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยทรงห่วงใยเด็กที่ถูกทอดทิ้ง เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักงานมูลนิธิสายใจไทยเขตบางนาทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการบริหารมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมีระเบียบวาระต่างๆเช่นรายงานจำนวนสมาชิกและความช่วยเหลือการดำเนินงานด้านความช่วยเหลือด้านการแพทย์ให้แก่สมาชิกและการตรวจสุขภาพสมาชิกผู้สูงวัยการให้ความช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่สมาชิกสายใจไทยและบุตรธิดา มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นตามพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงห่วงใยผู้เสียสละชีพเพื่อป้องกันประเทศชาติผู้ต้องบาดเจ็บทุพพลภาพจนไม่สามารถประกอบอาชีพได้ดังเดิมซึ่งได้ก่อตั้งหน่วยฝึกอาชีพเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพื่อพัฒนาความสามารถในการประกอบอาชีพปัจจุบันมีสมาชิกและครอบครัวสมาชิกที่ฝึกอาชีพและทำงานอยู่กับมูลนิธิประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน ฝึกอาชีพ หก แผนก เช่นงานหนัง งานผ้าและงานไม้